สวัสดีค่ะ โคเคคุณสุนะคะ วันนี้คุณสุถักลาย ใบผักแว่นคุณสุตั้งว่าใบผักแว่นมันเหมือนใบผักแว่นของคนอีสานนะคะ คุณสุแกะออกมาก็เลยตั้งชื่อเองว่าใบผักแว่นแต่นี้คุณสุถัก ให้ตัวเอง อก35 35 36เดี๋ยวนะคะจะวัดให้ดู อก35 36นะคะ อันนี้ก็ ถักความยาว คุณสุเจ็บชายเรียบร้อยแล้ว ความยาว20ค่ะ ความยาว20อันนี้เจ็บชาย คิดเอง <laughs> เลยนะคะ นะคะ วิ่งโซ่5แล้วก็ตรงนี้ก็ ลงรวบ3เสา3ละ3เสาแล้วก็รวบ3จีบ แล้วก็มาเก็บหอย ก็อีกรอบหนึ่งก็ นะคะขอดหัวนิดหน่อย เพราะว่าลายนี้เราก็โชว์นิดหน่อยนะคะ มันก็จะเข้ากันเนาะ ตอนนี้คุณสุ ก็จะสาธิตอัดวีโอ การเจ็บคอ แล้วก็เชื่อม ต่อแขน แขนนี่ก็ฟาง เพราะสุแขนเล็กๆก็จะทำให้มันแคบลง แล้วก็ เราจะมาต่อแขนกัน สำหรับลาย ใบผักแว่นเพราะว่า ยังไม่เคยอัด วีโอ การต่อแขนของลายนี้ก็จะอัดให้เพื่อนดู นะคะ มา เดี๋ยวแป๊บนึง ก็เหมือนเดิมนะคะคุณสุก็จะมีแหวนใส่นิ้วนะคะ สอดเข้าไปเงี้ย ก็เข้าเนี่ย แล้วก็มาเนี่ย นะคะ เรา แหวนเด็กอะซื้อแหวนเด็กมาอันละ10 บาท20 บาท3อัน20ยังไงเนี่ย3อัน 3อัน30หรือ20หรืออะไรสักอย่างนี่แหละ เนี่ยเรามาดูลายที่เราจบนะคะสุด จบที่ขา4ขา ขา4ขาเป็นด้วยโซ่2จบตรงเนี้ย ตอนนี้เราก็จะมา ตรงนี้เลย มาตรงนี้ ขึ้นตรงนี้ นะคะ ตอนนี้เราจบตรงนี้ ถ้าเราเริ่มคือเราจะเริ่มเป็นลายนี้เลย ถ้าจบลายไหนให้ขึ้นลายใหม่นะคะ ให้จำง่ายๆแค่ว่าจบลายไหนให้ขึ้นลายใหม่เลย นะคุณสุก็จะผูกตรงนี้เลย อย่าผูกเชือกก่อน นะ โอเค มา ไม่รู้ VO ชัดหรือไม่ชัดนะ เสร็จนี้เราก็จะเป็นลายนี้นะคะเพราะว่า ลายแบบแว่นจะมีแค่2ลาย คือลายเสา4เสาแล้วก็กั้นด้วยโซ่2แล้วก็เสา3เสา กั้นด้วยโซ่3คุณสุทำโซ่3แต่ตอนนี้แขนเนี่ยก็คือ เราจะลด ขึ้นโซ่3ก่อนค่ะ โซ่3แล้วก็ลงให้ได้3เสา3แล้วทีนี้คุณสุจะทำ เป็นโซ่2เพื่อให้แขนเล็กลงนะคะ โซ่2นะคะ อีกลายหนึ่ง2 3แล้วก็โซ่2มันนี่เลยมันนี่เลย1 2 3แล้วก็ คุณสุจะทำ โซ่2นะคะ แล้วก็มาเกาะนี่เลย เกาะตรงห่วงเนี่ยออก แล้วก็ โซ่3โซ่3ลง ตรงไหนก็ได้นะคะ ที่มันแน่นๆ หนึ่งล็อกไปเลย โซ่2จะเป็นลายนี้นะคะ เท่านะคะ1 2 3เราได้3แล้วก็ x แล้วก็ โซ่3แล้วก็ x เห็นไหมคะมันจะเป็นลายนี้ แล้วเราก็ทำต่อไปนะคุณสุดทำ x แล้วก็โซ่3แล้วก็ x แล้วก็โซ่2แล้วก็ลงเสา เสา3เสา1 2 3แล้วก็โซ่2ลงอีก ห่างกันไหมห่างกันไม่ค่อยเป็นไรนะ เพราะเราต้องการให้แขนเล็กลง3โซ่2แล้วก็ ลงอีก3เสา เสา3เสา3ต้นนะ แล้วโซ่2โซ่2ตอนนี้เราจะ x อีกละ มันลงลายไหมเราต้องดูนะ ว่าลงไหม ถ้าไม่ลงเราต้องเริ่มใหม่นะแต่เราต้องมา x ตรงนี้ใช่ไหม ตอนนี้เราจะเริ่มใหม่ ดูว่าเราได้ในกี่ลาย แปลว่าเราต้องทำ3ลาย เนาะ2ลายไม่ได้มันเหลือเยอะเห็นไหมคะ มันข้ามมาอีกเยอะไม่ได้ลือเลย ลือให้เห็นเลย แล้วแก้ไปด้วยกันเนาะ โอเคมา ทำใหม่กัน รู้สึกก็จะลงใกล้ขึ้นตอนนี้ ถ้าไม่ได้ก็ถ้าเราจะเพิ่มเราก็ต้องใกล้ขึ้น ก็คือเราจะไม่โดดไปไกล 1 2 3ใหม่โซ่2แล้วลงนี้ลงนี้1 2 3แล้วก็โซ่2ลงนี้1 2 3เสา3ยังไงจะได้เหมือน3โซ่2ตอนนี้ก็มา x ตอนนี้ x ตรงนี้1 2 3 x 3ลงตรงนี้ก็ได้ค่ะ ลงตรงไหนก็ได้ แล้วก็เราทำอีกสิ ว่าจะได้ไหม เสา3เลย1ไม่น่าจะได้เนาะ เดี๋ยวลองดู3 1ตัว1ตรงนี้1ไม่ได้นะ ตรงที่เดียวกัน เดี๋ยวนะคะ ที่เดียวกันนะได้เสา3ต้น2 3เสื้อ2นะมานี้นะ ต้องได้3ดอก1ดอก1ดอก2ดอก3ดอกนะ ตรงนี้ พอดีเป็นเสื้อตัวเองก็เลยไม่ค่อย ซีเรียสเท่าไหร่ นี่แล้วก็ลงเนี่ยเห็นไหมก็จะลงตาม ทำมันลงให้ได้อะ ถ้าเอา2มันน่าจะห่างไป เลยต้องเอา3 การในโซ่สองนะคะ เดี๋ยวเราดูแถวนี้ก่อนว่า ถ้ามันไม่แคบ เราค่อยเปลี่ยนเป็น โซ่หนึ่ง นะคะ เริ่มนั่นแหละ เราถักไปแล้วเราก็วนมาเนี้ย วนมาเกาะตัวนี้ เกาะตัวนี้เสร็จ ถ้ามันไม่แคบ แล้วเราค่อย มา เปลี่ยนเป็นเพิ่มแค่2ดอก จากเราเพิ่มตัวนี้เราเพิ่ม3ดอกใต้รักแร้ จะต้องตัดวีโอก่อนแหละ แล้วค่อยอัดต่อเนาะ เพราะอะไร เดี๋ยววีโอจะตัดก่อน ถ้ามันยาวมันจะตัดนะคะ คงจะไม่ถักไม่ถึง3ดอก 1 2 3 3ดอกน่าจะเอาเพราะเราถักมาแล้วเราอีกแถวหนึ่งแล้วค่อยลดเป็น โซ่หนึ่งตรงนี้ตรงที่มาข้ามหาตัวนี้ลดเหลือโซ่หนึ่งนะคะพอเหลือโซ่หนึ่งแล้วก็จะแคบไปเรื่อยๆคือแถวนี้ เราจะไม่ล้างไปเลยถ้าล้างไปเลยมันจะเป็นป่องๆมันจะไม่สวยนะแล้วแถวที่สองแล้วเราค่อยมาลดอีกทีนึงโอเคค่ะ